ล่าสุด คุณพี่ภูมิธรรมฉัน ออกมาเปิดเผย หลังจากนักข่าวเอาไมค์ไปใส่ใต้คางและถาม บอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตระกูลชินวัตรเหลืออยู่อีกกี่คน เขาจะเอาคนไหนมาเล่น คุณพี่ภูมิธรรมก็เลยเปิด เปิดขึ้นมา ก็เลยเปิดขึ้นมา นักข่าวถามว่า เอมพินทองทาจะมาใช่หรือไม่ ภูมิธรรมบอกว่า เอมพินทองทา ลูกสาวคนกลางอะนะ คนที่หน้าเหมือนแม่น่ะ คนที่ดูนิ่งๆหน่อยอะนะ แต่คนนี้จริงๆถ้าเกิดมา ถ้ามาตั้งแต่แรกเนี่ย ดิฉันคิดว่านะ เอมพินทองทาเนี่ย มันเป็นคนที่น่าจะได้ดีและดูดีกว่าอีตัวเล็กมาก อีตัวเล็กเนี่ย มันอาหังกา เสือกกะโหลกกะลาแล้วก็ไม่มีปัญญา ส่วนอีตัวกลางคือเอมพินทองทาเนี่ย คือเขาบริหารธุรกิจมาแล้วก็ประสบความสำเร็จและผัวเขาก็ดีด้วย ถึงแม้ว่านะผัวเขาเป็นสลิ่มเก่านะ พ่อแม่ผัวเขาเป็นสลิ่มเก่านะ เออ พ่อแม่ของผัวพินทองทา เออทำเสื้อผ้าขายเสื้อเหลืองอยู่โบเบ้อะสมัยก่อนน่ะ เออ เป็นสลิ่มเก่าตั้งแต่สมัยพันธมิตร ยี่สิบ ปีที่แล้วอะเออ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดอีตัวกลางมาเนี่ย มันก็น่าจะแบบมีปัญญาอยู่บ้าง น่าจะเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยอยู่บ้าง แต่ขณะเดียวกันพอเอาอีตัวเล็กมาเนี่ย ทีนี้อีตัวเล็กเนี่ย มันแสดงอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้น มึงคิดว่าอีตัวกลางมันจะรอดไหมล่ะ เออ ขณะเดียวกันเนี่ย ภูมิธรรมวันนี้ก็เลยให้สัมภาษณ์บอกว่า เอมพินทองทาเขาทำธุรกิจดีอยู่แล้วล่ะ เขาไม่น่าจะมา แต่ถ้ามีเสียงเชียร์เยอะๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปทาบ เอาผัวของพินทองทา มาเป็นแคนดิเดตนายก กูว่าแล้ว เห็นไหมฉันว่าละ ฉันว่าละ ลูกเขยต้องมาตัวใดตัวหนึ่งต้องมาแน่ๆ ลูกเขยต้องมาและมีความเป็นไปได้ด้วยว่า เอามาทั้งสองเขยเลย เพราะว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีสามคน แคนดิเดตนายกมีสามคน ตัวละครหล่อก็เอามาคนหนึ่ง คนที่สองก็เป็นลูกเขย คนที่สามก็เป็นลูกเขย จบ เอามาสามคนไปเลย เอางี้สิ ดิฉันให้ความแนะนำในฐานะที่ ดิฉันให้คำแนะนำนะ แคนดิเดตนายกมีสามคน คนหนึ่งก็เป็นพ่อจมวย คนที่สองก็เป็นลูกเขย คนที่สามเป็นลูกเขยคนเล็ก เอาไปสามคนเลย แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตระกูลชิน ล่าสุดภูมิธรรมเขาแย้มๆมาแล้วค่ะ มีโอกาสถ้าเกิดเสียงเชียร์เยอะ เสียงเชียร์ว่าสัน กูเห็นพวกมึงก็กระพือปีกกันเองกระพือเข่ากันเอง เพราะพวกมึงไม่มีที่พึ่ง พวกมึงก็เลยจะไปฉก เอาลูกหลานเหลนโหลนเขาเนี่ย มาเป็นเนี่ยแคนดิเดตนายกมาเป็นหัวหน้าพรรคมาเป็นอะไรแทนยายแพทองธาร เพราะว่ากะว่าพวกมึงจะล้างผลาญต่อไปเรื่อยๆ และขณะเดียวกันอีพวกตระกูลนี้เนี่ยนะ เออ มีคนบอกว่ายังไม่พออีกเหรอ มีคนแซวบอกว่าหายากินก่อนครับ เดี๋ยวจะไปมากกว่านี้ เออยาชนิดที่ฉันกินเป็นยาชนิดเดียวกันกับแม่แม่ของเธอกินนะสุกิจ ชนิดเดียวกันแหละ ยาชนิดเดียวกัน แม่มึงแม่ยังอยู่ไหมอ่ะ อายุประมาณนี้หน้าเหียกประมาณนี้แม่คงตุยไปแล้วอะเนาะเออยาที่ฉันกินอยู่เนี่ยหมอเดียวกันกับแม่มึงอะ เออ ช่วงนี้ขี้เกียจไปหาหมอขอขอยืมยาแม่มึงมากินหน่อยสิโอเคนะสุกิจนะยาที่ดร.มัลลิกาแดกอยู่อะเป็นยาชนิดเดียวกันที่แม่มึงแดกอะโอเคเนาะแหมเวลากูแตะตระกูลนี้นิดนึงอะแหมทำเป็นดิ้นเล่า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 ยังกระไส้เดือนเจอเสียมแต่เล็กเด็กเด็กแต่เล็กเด็กเด็กดิ้นจังเลยนะแหมรู้จักกันก็ไม่ได้รู้จักแหม รู้จักกูก็ไม่ได้รู้จักไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยค่าตาเจอในเซเว่นเนี่ยเดินเฉียดกันหัวแม่ตีนกูยังไม่เหยียบเลยอีห่าเสือกมานั่งทำผ้าแซวดร.มัลลิกาเออกูรู้จักมึงเหรอมึงรู้จักกูเหรออีห่านี่ดร.มัลลิกาเว้ยไม่ใช่ไก่กาขี้หมาหมกแม้อีส้นตีนคนที่มึงเชียร์เนี่ยที่มึงดิ้นดิ้นดิ้นแล้วแล้วแล้วเป็นไส้เดือนเจอเสียมเนี่ยเขายังไม่รู้จักมึงเลยไม่เห็นเคยเห็นหัวมึงด้วยซ้ำไปนี่ดีเท่าไหร่ที่ดร.มัลลิกาจิกหัวมึงขึ้นมาด่าตรงเนี้ยกูเห็นหัวมึงแล้วนะจบนะคะเมื่อดร.มัลลิกาเห็นหัวแล้วจงจบเนาะโอเคจ้ะตามนั้นแหละปวดหัวกับไอ้พวกที่เวลานั่งเวลากูนั่งพูดถึงไอ้ตระกูลนี้ทีไรอ่ะซึ่งมันเป็นตระกูลล้างตระกูลผลาญเป็นตระกูลที่สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติหรือเปล่าก็ไม่ก็ทำไมล่ะก็พ่อมันที่ติดคุกอยู่เนี่ยคดีคอร์รัปชันคดีโกงบ้านโกงเมือง นี่ยังไม่นับเลยนะคดียังไม่หมดเลยและอีตัวลูกเนี่ยก็จะเป็นคนต่อไปของนายกรัฐมนตรีที่ติดคุกด้วยเพราะอะไรตราบใดที่แก้กฎหมายยังไม่ได้รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่คอร์รัปชันประเทศชาติติดคุกหมดประเทศกูเนี่ยยังดีกว่าประเทศเวียดนามนะแค่นี้นะติดคุกติดคุกปีสองปีฮะมึงไปดูเวียดนามสิตุลีบุยมึงไปดูประเทศจีนสิตุลีบุยมึงไปดูประเทศสิงคโปร์สิมึงไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นสิตุลีบุยตุลีบุยฉีดยาไปให้ฉันตายไปเถอะหมอ นี่เป็นคำขอของคนไข้ใช้วิธีการฉีดยาจากตุลีบุยค่ะตุยไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นการที่ได้อยู่ในคุกในคอยเนี่ยมันก็ดีแล้วอยู่ในคุกในคอย อย่างหงอยเหงาเนี่ยมันก็ดีแล้วดีกว่าไปอยู่ที่ประเทศจีนมึงโดนเลยค่ะตุลีบุยตุลีบุยชักกระแดกกระแดกกระแดกเหมือนไก่โดนเชือดอ่ะโอเคนะแหมเวลาดร.มัลลิกาเนี่ย เออพูดเล็กพูดกูกูดร.มัลลิกาไม่ได้ไปด่าเขาแต่ดร.มัลลิกาแค่พูดเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตอแหลได้ด้วยสิมึงเอาเรื่องจริงไปพูดให้มันเป็นเรื่องตอแหลมันได้ไหมล่ะมันไม่ได้ไงฉันแค่เอาเรื่องจริงมาพูดในช่วงโชว์ของฉันแล้วเรื่องจริงเหล่านั้นฉันก็ตอแหลไม่ได้ทำไมล่ะไม่ได้แดกสตรอเบอรี่เข้าไปนี่จะได้สตรอเบอรี่ และที่เห็นอยู่บนหัวนี้คือลิปสติกอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกจัดไปค่ะขายลิปสติกก่อน Molly S Lock Lip Matte นะคะเป็นลิป matte ที่ล็อกสีปากจัดไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะจัดไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะถ้าเกิดใครเห็นแล้วนะคะตะกร้าข้างล่างปักหมุดอย่างไรวะ โอเคนะคะปักหมุดแล้วยังเออจัดไปเลยนะคะทุกคนปักหมุดปักหมุดไปที่ตะกร้าข้างล่างไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะ มีคนถามเรื่องเจ๊ปอง อ๋อไม่ไม่มีอะไรหรอกเจ๊ปองเนี่ยมันมันเป็นคดีเกี่ยวกับพันธมิตรตั้งแต่ประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบแปดปีที่แล้วอ่ะคดีเมื่อสิบแปดปีที่แล้วมันเลยสามศาลมาแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นคดีที่ เอ่อไปทำผิดคิดชอบอะไรหรอกเป็นคดีเกี่ยวกับประชาธิปไตยนี่แหละเป็นคดีที่เรียกร้องไล่นายกรัฐมนตรีของทักษิณแซ่อวยเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนสมัยนั้นสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีคดีคดีสมัยตั้งแต่เสื้อเหลืองพันธมิตรเออประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นนะคะและขณะเดียวกันเนี่ย เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่จะต้อง เอ่อขึ้นศาลเป็นขึ้นศาลเป็นเป็นเขาเรียกว่าศาลสุดท้ายแล้วเป็นวันขึ้นศาลศาลสุดท้ายแล้วซึ่งเรายังไม่ทราบเลยว่าศาลท่านจะมีการพิพากษาวินิจฉัยออกมาอย่างไรแบบไหนนะคะแต่ขณะเดียวกันพี่ปองไม่ได้เป็นคนที่ไปกระทำความความผิดชั่วร้ายอะไรคอร์รัปชันอะไรไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป็นแกนนำเป็นแกนนำมวลชนพันธมิตรแล้วสมัยนู้นเนี่ยพันธมิตรเนี่ย เอ่อเมื่อปีประมาณสองร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบทุกคนลอง search ดูข่าว นะคะทุกคน อืมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยตอนนั้นเป็นแกนนำพันธมิตรจำได้ไหมคุณพี่ปองอัญชลีเนี่ยเธอเป็นแกนนำพันธมิตรใส่เสื้อเหลืองและตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องที่เกี่ยวกับเออใส่เสื้อเหลืองและมวลชนก็ไปบุกเอ่อ เอ็น บี ที ช่องสิบเอ็ดไปบุกสภาไปบุกนู่นบุกนี่ something like like that ประมาณว่าเรื่องเกี่ยวกับการบุกสถานที่ราชการหรือการไป ล้อมสถานที่ราชการประมาณนั้นแต่โดยรายละเอียดแล้วพี่ปองเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำผิดอะไรเพียงแต่เขาเนี่ยยืนอยู่บนรถและเป็นแกนนำมวลชน something like that และมวลชนฟังเขาในเวลานั้นแล้วบังเอิญว่ามันมีมวลชนจำนวนหนึ่งที่นะคะไปแล้วก็อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าสถานที่ราชการเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไงนึกออกใช่ไหม อ่าประมาณอย่างนั้นและไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ ไม่เป็นไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่าวิตกกังวลมากมายนะนะทุกคนและขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เกี่ยวกับการจะต้องขึ้นศาลนะคะศาลสุดท้ายนะศาลฎีกาเพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นก็อาจจะมีข่าวนู่นนี่นั่นต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆบ้างแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะทุกคนสามารถฟังได้จากแนวหน้าดีที่สุดนะคะทุกคน คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นศาลสุดท้ายอ่ะเออผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็พารานอยกันนู่นนี่นั่นต่างๆ something like that สมัยนั้นเนี่ยใช่พี่ปองเขาเป็นขวัญใจประชาชนขวัญใจมวลชนและทีนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะในช่วงสมัยนู้นคือสิบแปดปีที่แล้วนะเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะเธอนึกดูดิอ่ะเพราะฉะนั้นคดีที่เกี่ยวกับการชุมนุมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องขึ้นสามศาลคือศาลที่หนึ่งศาลที่สองศาลที่สามเนี่ยสู้กันสิบแปดปีอ่ะสู้กันสิบแปดปีเธอเห็นดิเกือบยี่สิบปีอ่ะ